ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่เกมเมอร์ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ OhBIGz Channel นะครับผมสำหรับ EP นี้ผมเพิ่งมาไล่อ่าน inbox ในเพจนะครับผมปรากฏว่ามีคนส่งนักเตะมีคนส่งของมาให้เปิดเยอะแยะเลยครับผมแล้วนี่เป็น message แรกที่ผมอ่านแล้วได้เห็นว่าน้องก็ส่งมานักเตะมาให้ผมตีบวกนะครับผมนั่นก็คือฟรานเชสโกตอตติครับผมขึ้นบวก8นะฮะเจ้าชายหมาป่าแห่ง Roma นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ซะแล้วว่าดวงของพี่มันเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าน้องไซคงนะครับผมมา EP แรกเราจะเริ่มมาตีบวกนักเตะขึ้นบวก8กันเลยนะฮะแม่งเอ้ยแค่ EP แรกผมก็รู้สึกว่าแม่งจะได้รับความ fail ครั้งยิ่งใหญ่แล้วว่ะ แม่งโอ้โหแล้วดูก็ผมน้องเข้าใจถึงมากนะฮะ7บวก2ขนาด7บวก5เกมนี้แม่งยังขึ้นบวก8แทบไม่ได้ลุ้นเลยนะเว้ยแล้ว7บวก2อ่ะเย็ดเข้โอเคครับผมก็ตามนั้นนะฮะก็ผมเพิ่งกลับมาทำฟีฟ่าจะมาเปิดของจะรับตีบวกจะ stream บ่อยยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับ EP นี้เป็น EP ประเดิมแรกจริงๆไม่อยาก fail เลยว่ะแล้วแม่งกดแต้มตีบวกไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้โหถึงมูลค่ามันจะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้ามันติดกรอบทองมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเฟียวฟาวครับผมเฟียวฟาวแน่นอนเจ้าชายหมาป่าโอเค มาครับผม โอ้ยแต้มอัปเกรดแม่งก็ไม่มีนะครับผมเรียกได้ว่าตีสดแตกในแน่นอนครับผมแม่งเอ้ยโอ้โห7บวก2ใจเย็นๆใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆขึ้นบวก8เราจะชน8ทีแล้วกันมา ใจเย็นๆเราเข้าสู่ความสงบสุขครับผม ได้โปรดได้โปรด EP แรกขอเปิดตัวสวยๆหน่อย1 2เฮ้ยเสียวเว้ย3ดูหน้าพี่ตอตติแกสิ4 5 6เอาแล้ว เอาแล้วครับผม7มาแล้วตอตติ8อย่าค้างเพื่อน ได้โปรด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 
Kidding.
ไอ้
Monster kill.
7บวก2 7บวก2มันเป็นอย่างเนี้ย7บวก2อ่ะโอ้โหขอกู้นักเตะบวก7ขึ้นมาหน่อย ได้โปรดไอเชี่ยมโอ้โหเจ๊งสมบูรณ์แบบครับผมโอ้โหได้รับแต้มอัปเกรด แม่งเอ้ยโอ้โหเจ็บปวดว่ะ เนี่ยครับผมเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ผมไม่อยากรับนักเตะของใครมาตีบวกนะผมเวลาตีแตกแม่งโคตรรู้สึกเฟลอะแต่น้องเขาก็บอกมาแล้วนะว่าตีบวกแตกไม่เป็นไรมันแค่100 กว่าล้านแต่มันก็คือบวก8อะมันก็คือเจ้าชายหมาป่าใช่ป่ะโอ้โหขอสดุดีให้กับเจ้าชายหมาป่านะฮะก็จบกันไปสำหรับ EP แรกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาตีตัวอะไรต่อไปเนี่ยก็ฝากติดตามถ้าถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ผมเพื่อติดตามการมาหวดนักเตะต่อไปด้วยนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมเป็นการเปิด EP ที่จังลีจังไรมากๆนะครับผมโอเคยังไงก็ลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับพี่น้องชายคงพี่ขอโทษจริงๆ แม่งเอ้ยดูหน้าต๊อตติสิอะไรจะขมขื่นไปแล้วบ๊ายบายครับผม